เก็บกู้เขามาเขาบอกว่าสภาพของระเบิดไม่สมบูรณ์
เหรอ
ครับ
แล้วเราเห็นไหม
คือในข้างในผมเห็นเป็นอันนั้นเหมือนหัวสเปรย์ของถังดับเพลิงอะ
เหรอแล้วเห็นลูกระเบิดปะ
เขา
ลักษณะมันคล้ายกัน
เขาว่าสภาพเป็นยังไง
สภาพระเบิดไม่สมบูรณ์
เออ
แล้วเราเห็นไหมเราเห็นระเบิดไหม
คือผมเห็นผ่านๆตอนพี่เขามายื่นให้ดูแหละ
แต่เห็นว่าเป็นระเบิดใช่ไหม
ครับเป็นระเบิด
ระเบิดชัวร์
ในเอ่อเขาบอกว่าเออ
ของจริงไม่ได้ของเล่น
นี่ก็จับนี่ก็จับออกมาเลยดินี่
ชนิด
อ๋อพี่จับออกมาเลยเหรอ
จับ จับออกมาเลย
ไม่ตอนก่อนอื่นก่อนที่เขานั้น
อ๋อ นี่คือของคนที่รื้อ เออ
ก่อนที่เขาจะเปิดฝาวัตถุระเบิดออก
เออ เออ
เขาเขย่าเล่น
เขาเขย่าก่อน เขย่าเล่น
เอาเขย่าเล่น
เขาเขย่าใช่เพราะไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรไง
เออ
เออมัน
เอา
ครับ
ก็เลยบอกเปิดดูดิอ้าวชิบหายระเบิดดีกว่า
โอ
<laughs>
้
เราก็เลย ดึงขึ้นมาจับขึ้นมาดูเฮ้ยมันของจริงนะมัน
ครับ ครับ
ผมผมก็เลยเอาออกมาตั้งไว้นี่
อ๋อพี่คือสองคนที่เจอเลย
อืม
อ่าครับ
ตอนแรกพี่เขามาโชว์เขาบอกว่า
ว่าอะไร
เออไอ้ผมก็คิดในใจเฮ้ย
เหรอ
ของเล่น
เออของเล่นที่ไหน
มันเล่นกัน แล้วผมว่าผมว่าเอะใจมองดูแล้วมันไม่ใช่เลยว่ามันเป็นเงาเงาโลหะของแท้เลย
ไม่ ไม่มันมันพร้อม
แต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองอยู่ว่าเออ
ไม่มันพร้อมทำงานได้ไหมเนี่ย
อืม
คืออะไรนะ
มันพร้อมทำงานได้ไหมหรือไง
แต่ดูแล้วสภาพสภาพเหมือนจะทำงานได้
น่าเอานะพี่ว่าไหม
ผมไม่เห็นไงพี่เห็นไหม
อู้ผม
เหมือนเหมือนจะทำงานได้
ถ้าถ้าเราดึงไอ้นี่หน่อยนะตุ้มไอ้
เนาะ
ใช่ใช่
อ่ามันมีสลักแนบอยู่ไง
ครับเพราะว่าเราไม่ไม่ได้ดึง
อ๋อมีสลักมีอะไรอยู่พร้อม
อ่า
ครับ
ของแท้เลยไม่ผมผมก็จับเอ้ยของแท้เพื่อนผมบอกงี้
เพราะว่าเมื่อกี้ ชุดเก็บกู้เขามาเก็บเรียบร้อยแล้ว
ผมว่าของแท้เลยเออ
แล้วเขาก็เก็บหลักฐานไปที่เอ่อ